ณโลกที่สงบสุข ดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยผู้คน ต่างออกมาเที่ยวเล่น ทุกคนต่างมีความสุข แต่เขาไม่รู้เลยว่ามีอยู่วันหนึ่ง ทุกคนต่างล้มป่วยและตาย ยังไม่ทราบสาเหตุ โลกเกิดการวิบัติกรรมขึ้น ทุกอย่างพังทลายลง จนสูญสิ้นมนุษย์ และแล้วก็เป็นยุคของแวมไพร์ที่เข้ามายึดครองโลก และอาศัยอยู่แทนมนุษย์ ขอต้อนรับสู่ เซราฟแห่งจุดจบ
ไทย Robux บริการรับเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มเริ่มตั้งแต่ rate 7ตอนนี้ยังมีแค่ระบบ ID Pass นะจ๊ะ ยังไงก็มาใช้บริการกันเยอะๆล่ะ ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะแบชอปบริการรับกดผลต่างๆใน map Blox Fruits เนี่ยแล้วก็ game pass ด้วยนะครับแถมยังมีบริการรับกดคูณ2 EXP และที่สำคัญนะ All Star Tower Defense เนี่ยยังมีบริการรับกดเพชรด้วยนะฮะเริ่มต้นที่ rate 7เลยนะครับอย่าลืมมาใช้บริการกันล่ะ โคตรเท่เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่อีกครั้งนะฮะโน้ตยูยังไงล่ะฮ่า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 พี่คือพระเอกนะฮะในเรื่องของเซราฟแห่งจุดจบนะฮะโน้ตยูต่อไปนี้เรียกกูว่าโน้ตยูวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเราอยู่กับ map อนิเมะนะฮะที่เกี่ยวกับอนิเมะเรื่องเซราฟแห่งจุดจบนะครับคุณผู้ชมซึ่งเรื่องนี้นะครับใครยังไม่ไปดูเนี่ยกูแนะนำเลยนะครับไปดูเดี๋ยวนี้บอกเลยว่าโคตรมันเอาละครับก็แนะนำนะครับว่าให้ไปดูอนิเมะเรื่องนั้นก่อนแล้วมาดูคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมก็น่าจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะฮะส่วนใครไม่เคยดูก็ไปดูซะนะวันนี้นะฮะก็เป็น map เกี่ยวกับอนิเมะเรื่องเซราฟนะฮะที่ map เดียวใน Roblox ที่เปิดอยู่ณตอนนี้นะครับก็คือว่าณปัจจุบันเนี่ย map เกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้นั้นมีแค่ map นี้เอาละฮะในเมื่อเราเข้ามาในตัวเกมเนี่ยคุณผู้ชมก็กดคำว่า New Game นะครับเพื่อเป็นการเริ่มเล่นใหม่นะฮะแล้วมันก็จะบด ก็ช่างมันนะครับกวานไม่ออกไปที่ Confirm นี่นะครับเริ่มเกมนะฮะมันจะให้คุณผู้ชมเลือกว่าคุณผู้ชมนั้นจะเป็นเจ้า human นะฮะหรือว่าจะเป็นแวมไพร์ซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับมันจะมีฝั่งมนุษย์แล้วก็แวมไพร์เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่กูนั้นอ่านคอมเมนต์มาหลายๆเกมนะครับก็ที่กูลงคลิปไปเนี่ยมีคนบอกพี่มึงแม่งกระแดะว่าเล่นแต่ฝั่งดีไม่เคยเล่นฝั่งชั่วเลยนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะเป็นมนุษย์นะครับฝั่งดีขอบคุณครับ ฝั่งดีเพราะว่าแบบจิตใจพี่มันคุณธรรมนะฮะสูงส่งเกินกว่าที่ทุกคนนั้นจะเอื้อมถึงเอาละครับในเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยมันนะฮะจะให้เราเลือกอาวุธนะฮะจะมี7แบบเริ่มที่แบบที่1เป็นคาตานะนะฮะแล้วก็อันที่2เป็น Long Sword นะครับหรือว่าดาบใหญ่แล้วก็จะมีเจ้ากิจนะฮะหรือว่า dagger แล้วก็จะมีเจ้า spear หรือว่าหอกนะครับง่ายๆก็มีประมาณนี้นะฮะมีปืนด้วยแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกนะฮะมีธนู มีขวานนะฮะประมาณนี้แหละนะฮะก็หมดละซึ่งพระเอกนะครับเขาเลือกคาตานะเป็นอาวุธเป็นจิตใจของเขานะฮะซึ่งกูอยากเล่น ธนูมากๆเลยนะครับไหนว่าธนูกูเฮ้ย ย่าในที่สุดนะครับตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับนี่เลยโอ้โห หล่อเท่จัดๆนะครับดูชุดกูนี่ <laughs> กูไปซื้อมาเลยนะเว้ย ตั้ง10 Robux โคตรแพงมายิงแม่งมากูเจอตู้หนึ่งคนยิงอันนี้อันธนู เฮ้ยยิงมันเด้เอ้าทำไมไม่ยิงอ่ะ เอาเลยครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นคาตานะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าธนูกูก็คือนั่นแหละครับกูไม่อยากพูดเยอะและนี่คือคาตานะนะฮะนี่เราสามารถฟันได้นะฮะชงเชงนี่มันก็จะมีเจ้า damage บอกนะครับว่ามันเข้าเท่าไหร่เนาะนี่นะครับดีมากเลยฟันอาจารย์
ตอนสอนน่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะเข้าใจบ่ครับอาจารย์ฮัลโหลฮัลโหล
เอาละครับและที่สำคัญเกมนี้นะฮะไม่มีปุ่มปิดเพลงนะเพราะว่าเป็นเกมที่เก่าแก่สมัยรัตนโกสินทร์นะครับหรือว่าพระเจ้าเหาเพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้ไม่มีปุ่มปิดเพลงเป็นอะไรที่
แย่มากๆเลย
ส่วนระบบเบื้องต้นนะครับกด M นี่เลยจะมีเจ้า stat นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะอัพ stat ได้ power vitality speed stamina นะฮะก็อันนี้น่าจะเป็นพวกแบบพลังโจมตีแล้วก็น่าจะเป็นเลือดนะฮะแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ stamina นะฮะหรือว่าค่าความเหนื่อยแล้วก็จะมีเจ้ากระเป๋านะฮะคุณผู้ชมสามารถที่จะไปฆ่าบอสเพื่อเอาอาวุธของบอสมาเป็นของ ตัวเองได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการชวนปาร์ตี้การ controller ต่างๆนะสามารถที่จะเปลี่ยนปุ่มได้ด้วยนะฮะซึ่ง Q เป็นการ ฮึบชักอาวุธแล้วก็ E นะครับจะทำหน้าที่ในการเพิ่ม speed ให้กับเรานะครับนี่โอ้ เยี่ยมยุทธวิ่งเร็วมากขึ้นซึ่งเพิ่ม speed ที่กูได้แป๊บเดียวเองเอาละครับก็มีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปฆ่ามอนกันดีกว่านะฮะซึ่งไอตัวเมื่อกี้นี้มึงทำอะไรกูไว้กูบอกเลยว่าเฮ้ยมึงกล้าสู้กับนักล่าสูรเหรอ คนละเรื่องละมาดิ มาดิกูฟัน แม่กูตีแรงนะเว้ยเฮ้ยแทงอยู่ดังกูตาย เป็นแค่ชาวบ้านโง่ๆแท้ๆอย่าห้าวกับกูหรือมันเป็นแวมไพร์วะ กูไม่รู้นะครับแต่ว่ามึง หาเรื่องผิดคนแล้วล่ะไอ้หนุ่มน้อยนี่ไงตาย ตายตายนี่โอ้โหตีกูไม่เข้าเลย เฮ้ยชาเฮ้ยชาตายมาดิโอ้โหเมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ยโอ้ย damage กูน้อยนิดมาก ตายตายโอ้คอขาดเลยคอขาดเลยโอ้ พอกันทีมนุษย์ไม่เล่นยากเกินไปนะครับกูไปเล่นแวมไพร์ดีกว่าไปนี่แหละคือสิ่งที่กูต้องการตลอดชีวิตคือการเป็นแวมไพร์ไหนลองดูซิแวมไพร์มีอะไรบ้างโอ้ อาวุธคล้ายๆกันนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวเนาะคล้ายๆกันอยู่ พอนะครับกูไม่เอาแล้วคาตานะกูจะลองเป็นกันดูไหมไปกันดูโอ้ my god และนี่คือข้างในนะฮะในตัวเกมโอ้โห นี่สิอาวุธที่ดีที่สุดนะฮะโอ้โห ธนูเมื่อกี้รู้สึกกระจอกโอ้นี่คือข้างในปราสาทของแวมไพร์นะครับคุณผู้ชมดูนะฮะนี่โอ้โหในเมื่อกูมีปืนทุกอย่างจะง่ายขึ้นเห็นไหมโอ้ เฮ้ยจะฆ่ากูไม่ได้เลยสิโอ้นี่แหละครับคุณผู้ชมอาวุธที่โกงที่สุดในเรื่องนะฮะปืนเยี่ยมมากเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลว่าจะเผชิญหน้ากับแวมไพร์ในระยะใกล้คุณผู้ชมสามารถที่จะ ฆ่ามันในระยะไกลได้เลยนะครับ นี่แหละระยะไกล ฮุชอยิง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 ปังปังแรงมากตายทีตาย ไม่ถนัดมือเลยอ่ะและข้างหน้านี้ครับคือปราสาทนะฮะของเจ้าแวมไพร์นะครับโอ้โหนี่เราหลงเข้ามาใน เมืองแวมไพร์นะครับคุณผู้ชมต้องระวังกันนิดหนึ่งนะเพราะว่า อย่างที่เรารู้กันว่าแวมไพร์เนี่ยน่ากลัวนะครับกูก็แวมไพร์นี่ป่ะฮึซึบก้าวขึ้นมาสู่สังเวียนและนี่คือเมืองแวมไพร์โอ้โห สวยงามนะฮะรู้สึกว่าถ้าเกมนี้จะสมจริงมากขึ้นควรจะเอาเขี้ยวมาให้กูด้วย dummy เอ้ยมี dummy ให้ test ด้วย นี่มันดีกว่าเมืองมนุษย์เป็นไหนๆนะครับความเรื่องความสวยเนี่ยกูรู้สึกว่ากูน่าอยู่ที่นี่น่าอยู่กับเมืองมนุษย์แล้วเนี่ยเอ้ยนี่ไงตรงสะพานตรงนี้นะครับที่กูจำได้ก็คือพระเอกนะครับมันโดนบีบคอเว้ยแล้วจากนั้นคู่เกมมันก็มาช่วยพระเอกนะครับถ้ากูจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณนั้นนะครับและนี่แวมไพร์โอ้โหเสื้อเท่นี่ว่ะข้าเห็นผู้ใช้ศาสตราวุธตรงนั้นมาแล้วจ้าข้ามาแล้วไหนขอดูสัตวุธหน่อยเท่โอ้โห human เอ้ามนุษย์มาอยู่ในอาณาจักรนี้ได้ไงเนี่ยโอ้ยไม่เอา <laughs> ไม่เอาคือคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะว่าเกมนี้เนี่ยคือ NPC มันจองล้างจองผลาญแบบขั้นเทพนะครับไม่มีเกมไหนแบบจองล้างจองผลาญขนาดนี้นะครับเมื่อคุณผู้ชมตายแล้วนะครับ NPC มันจะอยู่นิ่งๆแล้วพอคุณผู้ชมเกิดแม่งก็จะวิ่งไปตรงที่คุณผู้ชมอยู่ แม่งล็อกเป้านะครับเป็นอะไรที่แย่สุดๆทัวร์ในปราสาทตัวนี้มีอะไรบ้าง นี่คือศูนย์อาหารของแวมไพร์นะฮะนี่เลยซึ่งเขาก็จะไม่มีพวกเคาน์เตอร์อะไรมากมายนะครับมันก็แบบกินเลือดสดๆของมนุษย์แค่นั้นเองนะครับแบบบีบถุงกิน โหหน้าตามึง น่ากลัวชิบหายแวมไพร์หรือผี หน้าตามันน่ากลัวจังวะเนี่ยไม่เหมือนผีมากกว่าแวมไพร์เอาจริงๆนะฮะกูรู้สึกแบบนั้นแล้วก็นี่มีอีกห้องหนึ่งเป็นห้องอะไรวะ ห้องโถงเหรอ ห้องที่มีพรมแล้วก็มีการตกแต่งเรื่องพื้นแค่เนี้ย โธ่ธรรมดามากเลยอาณาจักรแวมไพร์แล้วนี่มีรูปปั้นนะฮะเป็นรูปปั้น ตัวอะไรวะ ตัวยังวะอินซีโอเคมีอินซีนะฮะ2ตัวตั้งไว้อยู่แล้วก็มี น่าจะเป็นบัลลังก์ของราชินี จักรพรรดิเวทมนต์ เยี่ยม สุดยอดกูคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเยี่ยมมาก และโต๊ะตัวนี้มีความสามารถพิเศษที่จะกินเท้าของคนที่นั่งไปได้ด้วยเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นการพามาทัวร์ map นะครับแล้วก็จะบอกว่า map นี้นะฮะหยุดพัฒนาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือว่าเกมมันไม่พัฒนาแล้วนะฮะแต่ว่ามันมีเขียนไว้ใต้ description นะครับว่าเกมเนี่ยจะพัฒนาเพิ่มขึ้นในอนาคตนะฮะก็คือว่าอาจจะมีการติดธุระอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวเกมเนี่ยจะมาทำการรีเมคใหม่นะฮะแล้วก็น่าจะเปิดให้คุณผู้ชมเล่นกันในสักวันหนึ่งนะครับพี่ก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหนนะครับกลัวจะตายไปแล้วก็ได้